นครพนมเช้านี้นะคะ บรรยากาศดีมากพี่น้อง เทศบาลเมืองนครพนมยินดีต้อนรับนะคะ เช้าวันนี้นะคะ ก็เป็นเวลาประมาณ 7 โมงได้นะคะ พี่น้องคะ สวยงามมากค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นที่สำหรับถ่ายรูปนะคะ บรรยากาศนี้นะคะ สุด พ่อบ้านเดินแล้วนะคะ ตรงนี้นครพนม 2025 นะคะ เมืองแห่งความสุขพี่น้อง นี่ ว้าว นะคะ ก็จะมีนักปั่นจักรยาน พอดีพ่อบ้านไม่ได้เอามา <coughs> ต่อไปเราจะไว้บนหลังคารถนะคะ แล้วนี่ก็เป็นโรงแรมนะคะ คาเฟ่เดอะแลนด์มาร์คนะคะ ที่พูดถึงถนนนี้เมื่อวานนี้นะคะ ไม่มีสายไฟค่ะ ไม่มีสายไฟ เช้าวันนี้อากาศสดชื่นมากเลย ที่จังหวัดนครพนมนะคะ มาเช็คอินได้เลย มีทะเลหมอกด้วย ประเทศเพื่อนบ้านของเรา ว้าว พญาศรีสัตตนาคราชนะคะ นู่นสาธุ ทำให้ลูกได้มานะคะ สุดยอด สวยงามค่ะ บรรยากาศตอนเช้าเดี๋ยวจะให้ชมทะเลหมอกนะคะ ทะเลหมอกสวยแค่ไหนกับกัน สาธุ ขอให้ลูกเดินทางตลอดปลอดภัย พญาศรีสัตตนาคราช มีโอกาสลูกจะมาใหม่นะคะ ขอบคุณ นี่คือประเทศเพื่อนบ้าน เมื่อคืนนี้พิธีทั้งแถลงข่าวนะคะ แถลงข่าวเสร็จแล้ว ว่าจะมีงานนะคะแห่เทียนเข้าพรรษาเป็นพิธี บวงสรวงครั้งใหญ่นะ ปั่นจักรยานเป็นถนนสีเขียว เราจะมาเดินตรงนี้ไม่ได้นะคะ เราต้องเดินออกนะคะ คนเดินก็เส้นหนึ่ง ปั่นจักรยานก็เส้นหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ประเทศเพื่อนบ้านของเรามีแต่หมอกค่ะพี่น้องหมอกหมอกคุณเห็นบ่คะ ทะเลหมอกสวยแห้ง <laughs> สวยมากพี่น้องค่ะ ไป เดินก่อนคุณตา นี่คนออกกำลังกายก็จะเดินเส้นนี้ กำลังพาพ่อบ้านเดินเช่นเดียวกันนะคะ ไปดูร้านก๋วยจั๊บนะคะประมาณกี่เมตร ยาวจักเมตรคะไอช่วงที่เพิ่นปั่นจักรยานนี่ประมาณ5 กิโลได้บ่
ประมาณนี้แล้วมั้งครับผม
ค่ะ แต่ว่าสีเขียวนี่เอาไว้ปั่นแม่นบ่คะ
ครับครับครับ
สีเขียวไว้ปั่น แล้วเพิ่นเดินเส้นใดคือเดินในสีเขียวนี่บ่
แล้วก็เดินนำกันนี่แหละครับ
บ่
จักรยานกับบีบแกเอาติ๊กตั้งติ๊กตั้งไป
โอ้จ้ะ
มั่นใจครับ น่าจะมีมั้งอยู่
เขาอาบน้ำได้เสีย10 บาท
ครับเขาอยากรู้
อยากรู้ไม่ได้อาบอาบแล้ว อาบน้ำเรียบร้อยแล้วก็มาถ่ายคลิป นี่แหละก็ถ่ายให้แม่ค้ารวยๆแหละวันนี้ เออ เลขไหนมันจะออกล่ะ มันออกไปแล้ว392
ครับ
ไปหาก๋วยจับมีบ่คะ ตรงไปทางลุมมีบ่
ผมก็เคยกินผมก็เลยเว้ายาก
บ่เรากินข้าวเหนียวกับไก่ย่าง
จ้า
กินตัวนี้ก็แล้ว
กินง่ายๆ
แล้วไปซื้อใส่ละบัดนี้
น่าจะมีอยู่หรอกครับ ถ้ามีก็ตรงหัวมุม
อ๋อจ้ะเดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆ นี่ค่ะ กาแฟของร้านไอ้นี่ก็มี อะไรนะ ดาวดาวนั่งรออยู่นี่เดี๋ยวแม่มานะเดี๋ยวกินที่นี่ เดี๋ยวถ้าไม่เห็นหาร้านก๋วยจั๊บให้บรรยากาศตรงนี้นะฮะ สวยงาม beautiful นะคะอุ้ยแม่น้ำโขงแม่น้ำของ แม่น้ำโขงแม่น้ำของนี่ก็เทศบาลเมืองนครพนมเรือสำหรับบริการ 50 บาท แต่ถ้าเป็นของเอกชนก็จะ150 บาท เขาเรียกว่าเรือสำราญอีสานริเวอร์นะคะ คนละ150 บาทก็จะได้ฟังเพลงด้วย จะออกตอนที่พระอาทิตย์ตกดินนะคะ แต่ตอนนี้นี่ไม่มีนะคะ ต้องเป็นตอนเย็นอย่างเดียวนะคะ สุดยอดเลยค่ะพี่น้องอ้าวนู่นเขาฟ้อนรำแล้วนู่นมีความสุขกับเรานะคะ วันนี้นะคะ พี่น้องคะเช้านี้ที่นครพนม สวยสดงดงาม นั่งเรือสำราญนะคะ โอ้ยผ้ารอผ้าชม ฟังเพลงไปพร้อมค่ะพี่น้องนี่ก็เป็นการออกกำลังกาย นี่เขาลำนะคะ โอ้ แต่งตัวสวยเดี๋ยวขอไปชมคลิปตัวนี้ให้ชม เดี๋ยวถ้าเป็นเพลงบรรเลงจะได้นะคะ กลัวติดลิขสิทธิ์ เรารักนครพนม
ในวิตามินดีของสุขภาพนะครับเป็นเรื่องของไขมันคอเลสเตอรอลน้ำตาลในเลือดการต้านกันอยู่แล้วนะครับและการควบคุมน้ำหนัก
พวกเจ้าบ่ฮู้เฒ่ากันเนาะ
ในความสำคัญ
มันก็น่าจะมีความสุขเพราะถัดไปก็จะเป็นที่ออกกำลังกาย
ที่การทานสุขภาพ การทานผลไม้รับประทานด้วยก็ดีนะครับแต่ไม่ต้องทานเกินไป เขามีน้ำตาลสูง เช่นส้ม มะม่วงสับปะรดองุ่นแตงโม ก็ไม่เหมาะกับผู้ที่เป็นเบาหวานนะครับผมเลยอยากพูดถึงผลไม้ที่โดดเด่นในเรื่องของคุณประโยชน์และก็อยากให้ทุกคนมาลองกินครับ นั่นก็คือ
เต้นทุกวันสุขภาพแข็งแรง
อะโวคาโดนั่นเอง อะโวคาโด ถือเป็น superfood ที่ได้รับความนิยมในกลุ่มคนรักสุขภาพทั่วโลกครับ งานวิจัยพบว่าการรับประทานอะโวคาโดเป็นประจำช่วยลดไขมันในหลอดเลือดครับเพิ่มไขมันดี
ใช่การออกกำลังกายเป็นการลดไขมันในหลอดเลือด
ลดไขมันเลว ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด
นี่ก็มีแต่สวนะคะบรรดาสววันนี้สีชมพูใส่ชุดสีชมพู
และช่วยทำความสะอาดหลอดเลือด ทำให้ระบบการไหลเวียนของเลือดดีขึ้นครับ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับเพราะถ้าคุณกินโรคพวกนี้ไม่ได้ก็
สวยๆทั้งนั้นเลย
มันจะนำไปสู่โรคอื่นๆครับอย่างเช่นโรคเบาหวาน
สว
โรคเส้นเลือดหัวใจตีบตัน โรคหัวใจวายโรคสมองเสื่อมเป็นต้นนะครับ
สุดยอด
นอกจากนี้อะโวคาโดยังอุดมไปด้วยโพแทสเซียม
อะโวคาโดเต็มไปด้วยสารอาหารชนิดดีนะคะ
ที่ช่วยเรื่องการยืดหดตัวของกล้ามเนื้อหัวใจ มีวิตามินอีที่ช่วยป้องกันการเสื่อมของผิว
พาไปดูเครื่องออกกำลังกายด้วยนะคะ
ลดริ้วรอยให้ผิวดูอ่อนเยาว์
สุดยอดพี่น้องเอ้ย
และก็ยังมีไฟเบอร์ที่ช่วยบำรุงสุขภาพหัวใจด้วยนะครับเป็นไงล่ะครับประโยชน์ของอะโวคาโด
เราเดินเราก็ต้องระวังนี่ทะเลหมอกค่ะ คลิปนี้ก็ยาวไกลเพราะจะพาไปดูเครื่องออกกำลังกาย นี่ปั่นจักรยานไปทำงาน มีเครื่องออกกำลังกาย สารพัดนะคะ วันนี้ก็เป็นวัดโอกาสนะคะวัดโอกาส แหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดนครพนม มีหลายที่นะคะ นี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ ในช่องครูลี JO1 Official มีโอกาสแล้วมาเที่ยวนะคะ มาทางเครื่องบินก็ได้มารถประจำทางก็ได้นะคะหรือว่า นั่งรถทัวร์มาหรือว่ารถส่วนตัวนะคะขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะกดถูกใจกดไลค์กดแชร์บ๊ายบาย